บางช่วงเรากลับบ้านเรากลับไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับคอนโดมันก็ปล่อยว่างเฉยๆนะครับผมก็เลยลองเอาไปปล่อย AirBnB ดูนะครับ ก็ได้รู้เลยว่าเฮ้ยมันสามารถสร้างมูลค่าได้มากกว่าที่เราปล่อยปกติเป็นรายเดือนเนี่ยได้อีกนะครับ เพราะว่าเขาสามารถหาลูกค้าให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าต่างชาติเนาะโดยเฉพาะยุคนี้ที่หลังจากโควิดแล้วเนี่ยเมืองไทยก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่คนมาท่องเที่ยวกันเยอะมากนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยทั่วโลกเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยนะครับ แล้วยิ่งเป็นคอนโดที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าอะไรพวกนี้ครับ เราก็ไม่ปล่อยให้เสียเปล่านะครับ ก็ลองเอามาปล่อยเช่าดูนะครับ คอนโดเรากี่ห้องนอนมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้างเราก็สามารถติ๊กได้เลย คือมันง่ายมากๆเลยนะครับ เราแค่มีรูปนะครับที่พักของเรานะครับต่างๆนะครับ แล้วก็มีบอกว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ หรือไม่มีอะไรให้นะครับ มีแผนที่ location ให้นะครับ เนี่ยถ้ามีคนมาพักเขาก็จะรีวิวให้นะครับนี่นะครับเขาก็จะรีวิวให้เราแบบนู่นนี่นั่นนะครับนี่